สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกและ
นั่งเลยค่ะ
น้องเพทายวันนี้กินอะไรลูก
กินส้มตำ
กินส้มตำแล้วก็
กินหอมมากเลยเลยทำ
หมูยอ กินหอมมากๆ หมูยอแล้วก็เห็นผักกันจองจ้ะแล้วมันอ่อนๆเนาะแม่สายก็เลยอยากกินตำส้มจ้ะ
เอ้ย
แล้วก็แคบหมูหน่อยๆจ้ะ กินกับข้าวเหนียวจ้ะ เอาข้าวเหนียวไหมลูก บ่เอาบ่แม่ปั้นไว้ฮะ
หนูไม่เอาพริก
อู้ทั้งข้าวเหนียวทั้งขนมจีน ขนมจีนนี่หว่า ซ้อมไว้
น้ำลายเกลือมันไหลหมดตัวแล้วเนี่ย
อ๋อแม่ไหม
ให้หมดเลยหรือเบไทย
อืมลืมใส่น้ำปลาให้ อืมส้มตำ ร้องไห้เหรอ
หนู น้ำตาหนูหยุดมาอันเดียว
มากับเพื่อนๆอือหือ วันนี้วันเสาร์
มัน
เพทายหายป่วยยัง
มันยัง
ยังเหรอ
แต่ว่ากินส้มตำที่บ้าน อืมพวกเราจะตามไปเยี่ยมที่บ้านนะตอนจบอะ
อืม
ทุกคนเลยตามไปเยี่ยมทุกบ้านทุกคนเลย
อืม น้องเพทายบอกว่า ขอบคุณเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์นะเราติดตามพวกเรา จบคลิปแล้วเดี๋ยวเราจะตามไปเยี่ยมทุกๆบ้านนะครับใช่ไหมลูก
ใช่
เก่งมากลูก
เป็ด
อืมแคบหมูลูก อืมกรอบ อืม
เสียงดังไหมมะ
อืม ผักกันจอง
เสียงดังมากเลย
อ่อน ครับ ยังขนาดเลยลูก อืม อืม แม่แต่พยายามเก็บมือขวานะคะเพราะเดี๋ยวบังน้อง
ใช้รถเยี่ยม ใช้รถอะ เยี่ยม เยี่ยมไปบ้านทุกคน
ให้รถไปเยี่ยมเหรอ ไปไหวเหรอ
บ่อยดิ
เพื่อนบ้านที่ติดตามเรามีต่างประเทศด้วยนะ
ก็ไปดิ
โอ้ไปต่างประเทศด้วย อืมน้ำตาคอเบ้าเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า อ่า
เบิ่งจากเพื่อนๆ ออนซอนผักกันจอง อืม เอาแลน ผักแลนจ้ะ
วิ่งหนีไปเลย
อืม <laughs> น้ำตาคอเบ้าแล้วแบบ
เป็นหนูเผ็ดแต่น้ำตาหนูไม่ออกเลย
อ่า
แม่ครับ
ยังไงแม่สายและน้องเพทายขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วอย่าลืม กดติดตามและถูกใจแม่สายกับน้องเพทายนะคะ แล้วแม่สายกับน้องจะไปเยี่ยมทุกบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ